ถือว่ารักเลยนะคะ รักเบลด้วย รัก Nnui Nana ด้วยขอบคุณค่ะ วันนี้เบลมาท่านตุ่นก็มาด้วยนะคะ ค่ะเพลงเมื่อกี้ที่จบไปนะคะ ก็เป็นเพลงรักไม่ต้องการเวลาเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ใครหลายคนได้มารู้จักกับ Nnui Nana นะคะ เพลงต่อไปเป็นอีกหนึ่งเพลงเร็ว จริงๆแล้วอ่ะหืมเสียดายมากเลย วันนี้เตรียมเพลงใหม่มาแดนซ์ให้ทุกคนได้ฟังได้ดูวันนี้จะมาเป็นสายเต้นนะคะ สรุปแผ่นเปิดไม่ได้ซะงั้น วันนี้ก็เลยกลับมาเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประจำตัวของ Nnui Nana นะคะกันหนึ่งเพลงเร็วที่ใครหลายคนก็คงจะได้ฟัง Nnuiนาร้องเพลงนี้หลายครั้งเพราะ Nnuiนาชอบเพลงนี้มากเลยนะคะ กับเพลงนิดนึงค่ะ เรามีสาวๆขึ้นมาด้วยขอเสียงปรบมือด้วยได้ไหมคะ เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็น ที่ฉันเป็นเด็กน้อยไม่คอยโทรศัพท์เช้าเย็นจะโกรธแค่ไหนก็ไม่ยอมแย่ ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแค่อย่าขอนิดนึง อ้าวอ้าวอ้าว ขอดูมือฝั่งนี้หน่อยได้ไหม เรียกตัวเองว่าเขาเรียกเขาว่าตัวเองกันหรือ อยู่กันสองต่อสองก็มีงอแงบ่อยเลยใช่ไหม เวทมนต์แห่งความรักมักมีอะไรที่ไม่เข้าใจ ไม่ใช่เธอเท่านั้นที่เป็นแบบนี้เธอรู้ใช่ไหม ที่ฉันเป็นเด็กน้อยไม่ค่อยโทรศัพท์เช้าเย็นจะโกรธแค่ไหนก็ไม่ยอมแย่ ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแค่อย่าขอนิดนึง อ้าวอ้าวอ้าว ฝั่งนี้ค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้ ขอบคุณค่ะ เอามาด้วย ตาดันตาดันตาดันดันดันดาดันตาดันตาดันดันดันดาดันตาดันตาดันดาดัน พี่ชายตื่นน้อยต้องคอยโทรศัพท์เช้าเย็น ในก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากปรึกษาใครอยากขอนิดนึง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากปรึกษาใครอยากขอนิดนึง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากปรึกษาใครอยากขอนิดนึง อ้าว ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ